ดีทุกท่านด้วยนะฮะซึ่งวันนี้ผมก็จะมากินขนมเผ็ดๆนะฮะ นี่ครับ ไม่ผมมือซึ่งผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมมากันแข่ง
แข่ง ว่าใครแต่
แข่งกับไก่น้องนะฮะนี่นี่นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาแข่งกันเอ้ย เอ้ย โอ้เอ้ย มามามา มานี่ครับสดๆเลยครับ สดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวห้ามกินน้ำนะเว้ยเฟรม
โอ้โห
ไม่ว่าเผ็ดเลย อืมอืม น้องกลัวกล่องครับ ประมาณพริกประมาณสองเม็ด อืมอร่อย
เอาน้ำมาเร็วจ้า
อยากกินน้ำด้วย
แต่
นี่น้องผมเตรียมน้ำไว้เลย
โนโน
อืม สองชิ้น
อืม
อืม
หิวน้ำว่ะ
อืมอืมอืม อืม นั้นยังอยากแข่งจัง
หิวน้ำ
ผมไม่เผ็ดเลย
เดี๋ยวเอาจุ่มน้ำเดี๋ยวเพื่อเดี๋ยวเพื่อมันจะหายเผ็ด
อืม
เดี๋ยวเพื่อมันจะหายเผ็ด
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเท่าไหร่
เอาน้ำ คลิปนี้ทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย